รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะฮะตัวนี้ AIWA นะครับโมเดล CSD-ES216 ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ นะฮะเสียงดีมากนะฮะตัวใหญ่เสียงดีเสียงแน่นมากนะฮะ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะฮะมีสายไฟแถมให้นะครับตรงรุ่นนะฮะสายไฟหัวกลม ช่องใส่ถ่านเบอร์ C6 8 ก้อนนะไม่ได้ทดลองให้นะถ่านไม่พอนะฮะมีถ่าน 8 ก้อนนะครับ เสาวิทยุนะครับไม่งอสภาพดีฮะมีรอยนิดหน่อยนะฮะตามกาลเวลานะฮะ สินค้ามือสองวิทยุถึงคลื่น108บ้านเรามีโทนมี volume นะฮะ ฟังก์ชันขออธิบายนิดนึงนะซ้ายสุดนี้เป็นเทปนะครับ ตรงกลางนี่วิทยุนะฮะ แล้วก็ขวาสุดเป็น CD นะวิทยุเป็น FM Stereo นะครับ คลื่นบ้านเรารับได้หมดเลยนะครับ tuner อยู่ฝั่งนี้นะครับ FM AM นะ
ถูข้าวกล้องหอมนิลตรา
ติดอยู่กับโรงเรียนเลิศหล้ากาญจนาภิเษกเกิดไม่ทัน
ผมจะทดสอบอัดนะฮะจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
add ID ไลน์ได้ที่ ODD7676
กด record บอก
ติดต่อคุณประเสริฐโทร
play นะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้เลยนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะครับ
3 264 2414 093 264 241
สภาพเครื่องดีเลยนะฮะ CD อ่านเร็วฮะตัวนี้ สายพานเทปเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะใช้งานยาวๆเลยนะครับกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะใช้งานได้เต็มระบบเลย ทดสอบฟังนะฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
093 264 2414 093 264
กอหน้ากอหลังได้ปกติเลย ต่อไปจะเทสระบบ CD นะครับ CD อ่านเร็วฮะแผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะครับรองรับ Audio CD นะไม่ได้รองรับ MP3 นะ CD อ่านเร็วมากนะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD นะครับ พวกนี้เป็นปุ่มฟังก์ชัน CD หมดนะฮะอันนี้ฟังก์ชันพวกตั้งโปรแกรมนะครับ โปรแกรม CD นะฮะ เสียงดีมากฮะลำโพงตัวใหญ่เสียงทุ้มเสียงดี โทนปรับได้ปกตินะครับ นะฮะ อ่านทุกแท็กอ่านทุกเพลงนะฮะแผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะตัวนี้หัวอ่านดีมากนะครับ ตัวนี้แผ่นที่เป็นรอยมากยังอ่านได้ปกติเลยนะฮะ ทดสอบฟังเทปที่อัดจากซีดีนะครับ นะฮะเทปที่อัดจากซีดีชัดแจ๋วนะครับ ต่อไปเทประบบเทปนะครับ เทปเสียงดีนะฮะสายพานไม่หย่อนไม่ยานฮะสภาพดีเลย เสียงออกใสแจ๋วนะฮะ
夏が来れば思い出す。遥かな大勢遠い空、霧の中に浮かびくる優しい影ののこ道。水の花が咲いている。夢見て咲いている水のほとり、石投げ色に黄昏る。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ